สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี ตั้งค่าจุดเชื่อมต่อ Dtac นะครับผมนี่ครับ เชื่อมต่อข้อมูลครับ ผมเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า YouTube นะครับ ว่าจะได้ไหม นี่ครับ เข้าไม่ได้นะครับผม มันเข้าไม่ได้ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพราะเรายังไม่ ไม่ได้ตั้งค่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผมโอเค ให้เราย้อนกลับครับ ให้เราเข้าไปที่ การตั้งค่าครับผม นี่ครับ การตั้งค่าครับ โอเค ให้เราเลื่อนขึ้นนะครับนี่ครับไปที่เพิ่มเติมครับผม โอเคเครือข่ายมือถือครับ ชื่อจุดเข้าใช้งาน
เข้าใช้งาน
โอเค ปุ่มบวกครับผมด้านบน โอเค ให้เราตั้งชื่อครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ เราจะตั้งตามผมก็ได้นะครับ วี พี เอส ครับ โฟร์ จี ครับ สี่ จี ตั้งแล้วให้เรากดตกลงครับ โอเคไปที่ จุดสามจุดด้านบนครับกดบันทึก โอเค ย้อนกลับครับ ให้เราย้อนกลับครับผม กลับไปที่หน้าโฮมก็ได้ครับ โอเค ลองเข้าใหม่ครับ เข้า YouTube ครับ โอเค มาแล้วครับนี่ครับ เข้า YouTube ปกติแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์หลายๆท่านนะครับ มันอาจจะกระตุกนิดนึงครับเพราะ โทรศัพท์รุ่น เก่ามากนะครับรุ่นนี้ โอเคผมขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ